สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันน้าเดชอีก น้าเดชก็วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องของ การเป็นอยู่ จริงๆแล้ว ตอนนี้โควิด โควิดมันก็มี มันมีมาเรื่อยๆทั่วประเทศเลยเขาก็ไม่ค่อยให้ไปไหนกัน อยู่ที่ในบ้าน พูดกันง่ายๆคือ บ้านเราเมืองเราตอนนี้ อ่าเหมือนกับว่าประเทศมันกว้างขึ้นเราไปไหนไม่ได้ มันไม่ได้แคบเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กัน อยู่ถึงเมืองนอกอยู่กันคนละทวีป ก็ยังว่าแคบ ไปถึงกันได้แต่เดี๋ยวนี้แม้แต่อยู่กันบ้านใกล้เคียงกันไปกันไม่ได้เพราะว่า โควิดมันเข้ามา เราก็ไปไหนไม่ได้ การ ใช้จ่ายการใช้จ่ายก็ เราก็ต้องรู้จักใช้จ่ายเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีเงินกันไม่ค่อยจะมีงาน เงินมันก็พอมี อ่าหรือบางคนก็อาจจะไม่ค่อยมีกัน แต่งาน งานเราก็ไม่มีงานอะไรจะทำกันเราต้องประหยัด แต่ พอเรามาดูคนอีกคนหนึ่ง กลับ ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย อ่านึกจะซื้อแล้วก็ซื้อ อ่า ไม่คิดว่าจะเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีงานทำ อ่านี่ล่าสุดนี้ได้ข่าวมาว่าไปซื้อรถมาอีก ไปซื้อรถมาอีก ก็มีตังก็ซื้อได้ไม่เป็นไรซื้อไปเพราะว่ามันไม่ใช่เงินของคนนี้คนนี้เงินของของเองเองก็ซื้อไปได้ แต่มันมันก็น่าจะรู้จักเก็บรู้จักประหยัดกันนะเงิน เงินทองมันหายาก มีรถคันเดียวก็น่าน่าจะพอแล้วมั้งในหนึ่งครอบครัวน่ะน่าจะพอแล้ว บางคนก็ค้าขายมีรถปิกอัพสักคันหนึ่ง อ่า ถ้าเราอยากจะวิ่งรถตู้เราไปซื้อรถตู้มา เดี๋ยวนี้ขนาดคนทำงานบริษัทมีรถกันเป็นสิบสิบคันยี่สิบคันบาง บางบางบางคนน่ะบางคนที่เขาตั้ง ตั้งบริษัทอะไรขึ้นมา รถก็จอดกันเป็น จอดกันเป็นตับ จอดกันเป็นแถวออกไปวิ่งไหนไม่ได้ นี่ภาวะปัจจุบันนะ รถจอดกันไปไหนไม่ได้ อ่า คนที่ทำงานก็ต้องตกงานไปนะ คนที่เป็นเจ้าของเจ้าของบริษัทอะไรก็ ต้องมีหนี้กันอีกเพราะไม่มีตังค์มีปลดหนี้เพราะงานทำไม่ได้ประมาณนี้นะ เออแต่ใครบางคนเนี่ยยังต้องไปซื้อรถมาอีก เออ มีเงินเยอะ ก็ไปซื้อรถก็ไม่รู้ว่าไปซื้อมาทำไม นะ ทำไมต้องมาแปลงแปลงเงินเป็นสิ่งของด้วย ถ้าเราเก็บไว้ ขวางเงินไว้ไว้ได้กินไปข้างหน้ายามตกยากลำบาก ตอนนี้ก็มันมันก็ถามว่าตกยากลำบากไหมมันก็ตกยากลำบากแล้วเพราะมีโรคโควิดเข้ามานะ โควิดเข้ามามันก็ตกยากลำบากคนก็ไม่มีงานทำต้องถามดูตัวเองว่าตัวเองมีงานทำหรือเปล่ามีรายได้จากที่ไหนบ้าง ไม่ใช่ว่านั่งแบมือซ้ายแบมือขวาขอเขานี่ก็ก็แล้วแต่ ถ้าใครคิดคิดว่ามีตังค์เยอะก็ให้ให้กันไป <laughs> ให้ให้กันไป นี่ณเดชน์ก็พูดคุยกันแบบไม่ต้องไปออกชื่อก็รู้กันแล้วว่าหมายถึงใครอ่า เมื่อก่อนอยู่นี่ไม่มีอะไรไม่พูดนี่ไม่ <laughs> ไม่ได้จะอิจฉาอะไรนะไม่ใช่นะ แต่ว่าดูๆแล้วบางทีเราต้องรู้จักประโยชน์ประหยัดกันบ้างนะ นี่พูดถึง ใครบางคน อ่าก็อยู่กันสบายงานไม่ต้องทำ แต่บางคนก็ต้องดิ้นรน ดิ้นรนกัน เหนื่อย เหนื่อยแทบตายก็ยังหาเงินหาอะไรกันแทบจะเลี้ยง เลี้ยงครอบครัวไม่พอนะ คนบางคนก็ไม่ต้องทำอะไร ไอ้คนที่ให้ก็ให้เอาถ้าคิดว่าเงินมีมากก็ให้ไป ให้ไม่ได้เลย ให้ไปให้หมดเลยอย่าให้เหลือนะเอาให้ตัวเองไม่มีเงินใช้ก็ให้คนอื่นมันมีบ้าง <laughs> ก็ไม่เป็นไร คนอื่นก็มีกันจนว่า ไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรแล้ว คิดไม่ออกแล้วว่าจะไปซื้ออะไร ซื้อรถบ้าง ซื้อรถไม่รู้กี่คันซื้อ ที่ดินอะไรบ้างเต็มไปหมดไม่รู้ซื้ออะไรต่อซื้ออะไร ยังจะ ยังจะไม่พออีกนี่เขาเรียกมันมีความโลภเข้ามา อ่า ลองฟังเรื่องธรรมะกันสักนิดหนึ่ง <laughs> นิดเดียวพอไม่เอามาก ความโลภความโกรธความหลงอ่า อวิชชาขั้นพื้นฐานเขาเรียกอวิชชาขั้นพื้นฐานความโลภ คนเราที่จะอยากจะมีก็คือความโลภ นี่คือเกิดความโลภขึ้นมาในใจ อ่า แต่ถ้าคิดอย่างเดียวไม่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรมันคิดมันคิดคิดการคิดคิดได้อืม ของขึ้นราคาในในตลาด อ่าทำไมของขึ้นราคาการที่ของขึ้นราคาเพราะว่า คนมันอยากได้ ไม่ใช่คนที่ซื้อนะ คนที่ขาย พอขึ้นราคาปั๊บเขาเรียกคน มีความโลภไหมอยากได้เยอะๆอยากได้ขึ้นมาอีก จากที่ราคาเท่านี้ขึ้นไปหน่อยนี่เขาเรียกเกิดความโลภ ความโลภความโกรธความหลง เป็นอวิชชาขั้นพื้นฐานตายก็เอาไปไหนไม่ได้เงิน เศรษฐกิจแบบนี้ ก็สินค้ามันราคาจะลดกันบ้างนี่พูดถึงสินค้านะ แต่มันไม่ลดเลยมันจะขึ้นเอาขึ้นเอา ตอนโควิดมาใหม่ๆผมจำได้ประมาณเดือนเมษาปีที่แล้ว ราคาน้ำมันลงเกือบถึงสิบห้าบาทต่ำกว่ายี่สิบแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นเอาขึ้นเอานี่ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างขึ้นเอาขึ้นเอา นี่คือราคาราคาสินค้านี่เราต้องประหยัดกันทำไมได้ก็ต้องประหยัดกัน ครอบครัวมีรถสักคันก็พอแล้ว นี่อยากจะซื้ออีก เก็บไว้ไม่อยู่เงินมันร้อน เงินร้อนเก็บเก็บไม่อยู่ เดี๋ยวต้องรู้ตรงนี้ตรงนั้น ต้องมีการ ใช้จ่ายให้ออกไปอืมนี่พูดถึงเรื่องของของรถคนที่อยากจะซื้อรถน่ะไอ้คนที่จำเป็นก็ไม่เป็นไรซื้อไป น้าเดชก็ยังมีเลยรถเดี๋ยวน้ำมันก็ ไม่มีตังค์จะซื้อเหมือนกัน <laughs> ต้องรู้จักประหยัดเออรู้รู้จักประหยัด นี่เราซื้อรถใครอยากจะมีก็ซื้อไปเลย เชียร์ให้ซื้อซื้อให้มันหมดไปเลยอืม ไอ้คนที่ให้ก็ น้าเดชก็ เชียร์เต็มที่ให้ไปให้หมดไปเลยอ่าอยากมีใจจะให้ให้ไปเลย นะคิดว่าตัวเองมีเงินเยอะก็ให้ไป <laughs> นะเออ ต่อไปที่มาคุยเรื่อง นี่ก็พ้นไปเรื่องหนึ่งอ่านี่เรามาดูมาดูอีกเรื่องหนึ่ง นี่เรื่องนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่น่าจะมีแต่มันก็ มันก็มีขึ้นมาได้ อ่า นี่นะเด็กก็ พูดไม่อยากพูดภาษาไทยแล้วทีเนี้ย blast blast ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักกันหรือเปล่า blast คนอยู่กันเต็มบ้าน หน้าบ้านก็มี ยูทูบเบอร์ก็เต็มไปหมด แล้วจะกลัวอะไรใครจะเอา blast มามาวางมาไว้ที่หน้าบ้าน เดี๋ยวไม่กล้าพูดว่า blast คืออะไรแปลเองนะเพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นเหลืองดิ เดี๋ยวกลัวขึ้นเหลืองว่าเจอกับทุกคลิปเลยขึ้นเหลืองขนาดเราไม่ได้คุยอะไรพูดอะไรมันขึ้นเลย เออ blast มีคนอยู่เต็มหน้าบ้านเนี่ย ก็ตั้งนานแล้วมีคนอยู่อยู่กันหน้าบ้านทุกทุกวันทุกวันทุกคืนไม่เคยไปไหนเลยยูทูบเบอร์ไปถ่ายกันอยู่ ตั้งแต่ลานพญานาคมา ตั้งแต่ลานพญานาคมา จนถึงหน้าบ้านหน้าถนน เต็มไปหมด ถือโทรศัพท์ถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมไม่หยุดแต่ยังกลัวอีก กลัวว่ามีคนจะเอาบลัสมา แล้วกลัวอะไรถามถามกลัวอะไร ถามตรงไปตรงมาเลยกลัวอะไรก็มีคนอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดถ้ายังไงก็โดนยูยูทูบเบอร์ไปก่อน ตั้งแต่ประตูจากประตูออกมาจนถึงหน้าถนนใหญ่ เต็มไปหมดออกซ้ายออกขวาทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเต็มไปหมดไม่ต้องกลัวว่าใครจะเอาบลัสมา มัน กระพือข่าวจนว่ามัน มันคือข่าวจนว่า มันน่าเกลียดอ่ะใช่ไหม ถ้าอยากลองจริงๆมาชายแดนจังหวัดภาคใต้ ลงไปเลยเดี๋ยวเจอแน่บลัส ถ้าอยากเจอลองไปดู แต่ณเดชน์ว่าที่นั่นอ่ะไม่มีหรอกยังไงก็ไม่มี นอนให้สบาย ทางชายแดนสามจังหวัดเนี่ยเขานอนกันไม่ค่อยสบายแต่เขาก็ยังอยู่ได้ มันมีเต็มไปหมดอ่ะ นะแต่เดี๋ยวนี้ก็ บางๆแล้วไม่ค่อยมีแล้วเออนี่พูดกัน ตรงไปตรงมา แต่ทางข้างบนเนี่ยมันไม่น่าจะมีอ่ะแต่มัน ทำไมพูดแล้วมันมีอ่ะเออทำไมถ้ารู้ว่ามีก็ไปแจ้งความเลยก็จบเรื่องไปแจ้งความว่ามีมันมีแบบนี้นะ มีคนจะเอาบลัสมา ก็ไปแจ้งความไว้ก่อนเห็นไม่เห็นแจ้งก็เหมือนกับไอ้นั่นแหละไอ้กล่องดำอ่ะกล่องดำเห็นไหม เขาบอกว่าแจ้งก็ไม่ยอมแจ้ง หรือว่ามีคนเอาไอ้กล่องดำไอ้อะไรมามาวางไว้ในรถน่ะแล้วไม่ยอมไปแจ้งได้มาพูดอยู่ได้ พูดทำไมมันไม่มีประโยชน์เราไปแจ้งความใช่เขาไม่ไปแจ้งก็ไม่แจ้งอ่า จนถึงเดี๋ยวนี้กล่องดำก็เป็นไง ยังไม่รู้เรื่องกันเลย อ่ายังไม่รู้กันเลยว่าใครทำอะไรยังไง เห็นเงียบไป ลองให้มันเสร็จสักเรื่องไม่มีไม่มีคดีไหนที่ว่าเออเสร็จไปสักเรื่องไม่มีเลยมันรออะไรอยู่เนี่ยคนอื่นคนฟังอะไรนะเด็กก็ฟังข่าวข่าวอยู่ ไม่มี ไม่มีที่ว่าเสร็จสักเรื่องมันติดอะไรตรงไหนยังไง เออนี่มาบลัสอีกเออบลัสอีก ถ้าโดนก็โดน ยูทูบเบอร์ไปก่อนไม่ต้องกลัวยูทูบเบอร์เต็มไปหมดตรงหน้าบ้านหลังบ้าน ไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีไม่มีใครเอามาเอามาตั้งมาวางไม่มี แต่ว่าบนอยู่ปลอดภัยกว่าสามชายแดนจังหวัดอีก ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไร ยังจะมากลัวอีกโอ้โหมัน คิดกันจนขนาดว่าผวานอนผวากันเลย คิดไปเองก็บอกผวาผวากันทั้ง เอฟ ซี อะไรก็ผวากันไปหมด กลัวผวาอะไรนักหนากลัวอะไร นี่จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมา มันไม่มียังไงก็ไม่มี ณเดชน์ยืนยันเลยว่าไม่มีหรอก พูดขึ้นมา ให้มันมีประเด็นขึ้นมาหรือเปล่าเห็นไหมมันผ่านมากี่วันแล้วเดี๋ยวก็เอามาคุยแน่ว่าเออ มันผ่านมาตั้งหลายวันแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรใครจะมาวางใครมาวางใครเอาบลัสมาบลัสมาจากไหนมันไม่ใช่หากันง่ายๆนะเออมันไม่ใช่หากันง่ายๆแล้วคนก็เต็มไปหมดใครเอามาวางอะไรไว้ แล้วแล้วกลัวอะไร มี อ่า มีตั้งกี่ กี่จุดอ่า วงจรปิดอ่าวงจรปิดมีกันกี่อันกี่ทำไมวงจรปิดนี้อะไรก็วงจรปิดไม่มีประโยชน์เลยถ้างั้นนะ วงจรปิดนะเขาไว้ทำอะไรเห็นติดกันตั้งแต่นู่นเนี่ยนานมาแล้วติดกัน แต่นี้พอมา ข่าวว่าบลัสจะเข้ามาบลัสที่ไหนคุณสร้างสถานการณ์ขึ้นมาคุณอย่าสร้างสถานการณ์ขึ้นมาที่ คุณอย่าเที่ยวพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันนั้นตกใจกัน นั่นนอนก็ไม่หลับทั้งบ้านเนี่ยนั่นเนี่ยยูทูบเบอร์นอนหลับกันหรือเปล่าว่าเขา ออกข่าวว่าบลัสกำลังจะจะเข้ามามีคนจะมาวางบลัส ยูทูบเบอร์ก็นอนไม่หลับ หรือว่าผวากันไปหมดนะ นี่ใกล้สิ้นเดือนสิงหาแล้วเนี่ยนี่เดือนสิงหาก็จะมาเข้าเข้ามากลางเดือนอีกแล้ว เนี่ยยิ่งผวากันใหญ่ นะเรื่องคดีของ น้องชมพู่เนี่ยจะไม่ผวากันเนี่ย นอนกันไม่หลับ เหมือน บางคนก็บอกว่า นอนไม่หลับกันทั้งยูทูบเบอร์ทั้ง อ่าผู้ต้องหา นอนหลับกันหรือเปล่าเครียดกันหรือเปล่าออกมาเต้นกันแล้วเนี่ย วันดีดีก็ออกมาเต้นกันอีกก็น่าจะเครียดกันอีก นี่ก็เรื่องบลัสคุยเรื่องบลัส มันไม่มีบลัสเบิร์ดที่ไหนกัน ถ้ารู้มันมีก็ไปแจ้งความ แจ้งความไว้ก่อนเออ พอเห็นไม่แจ้งออกมาพูดพูดพูดเลยไม่เห็นทำอะไร อ่า เอฟ ซี ก็เห็นดีเห็นงามด้วยกลัวปกป้องกันจริงๆอ่ะ เออปกป้องกันนักหนา นกดีต้องรู้จัก กิ่งไม้ที่เกาะ ถ้านกที่ดีนะต้องรู้จักเกาะกิ่งไม้ไม่ใช่เกาะเกาะกิ่งไม้มันมันพุกพุกหักเนี่ย เกาะกิ่งไม้ที่จะตายแล้วมันอ่านกมันก็ไม่เกาะนกก็รู้นะ คนฉลาดต้องรู้จักเลือกเพื่อนที่ดีบ้าง ดูว่าเพื่อนที่ดีเพื่อนไหนบ้างเพื่อนที่ดี นี่ยกตัวอย่างให้ดู อ่า ถ้าอยากจะหาเพื่อนสักคนหนึ่งใช่ไหม หาเพื่อนที่ดีๆหน่อย แต่ไม่ใช่ไปปกป้องกัน อ่าเดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะนายเดชก็มึนๆงงๆไปกับสังคมปัจจุบันเหมือนกัน นะ นี่ก็เป็นเรื่องของ อ่า ที่เขาลือกันว่าจะมีบลาสมาหน้าบ้าน ไม่ต้องกลัวหรอกนอนให้หลับสบายไม่ถึงแน่ ถ้าถ้ามาจริงๆยูทูบเบอร์ไปก่อน ไม่พ้นสายตายูทูบเบอร์แม้แม้แต่แมวแม้แต่อะไรผ่านมาหน้าบ้าน ยัง ส่องกล้องไปถ่ายเลยแล้วคนมา จะให้ผ่านไม่ได้ไง อ่า เรื่องกล่องดำก็เหมือนกันนี่ที่พูดถึงเรื่องกล่องดำ ไม่เห็นมีอะไร ผ่านไปตั้ง เกือบปีแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรออกมาแจ้งมันเป็นไงมันของไกลอะไรกันแน่ ก็เห็นเงียบไป เห็นว่าพอถามถามขึ้นมาทนายอารมณ์เสียขึ้นมาอีกอืม แล้วเมื่อก่อนนี่รู้นักหนารู้ว่าเป็นของใครยังไงรู้ เอาไม่ต้องไปคุยถึงกันผ่านไปแล้วจบไปเรื่องหนึ่งอ่า เรื่องบลัดเรื่อง อ่ากล่องดำ ก็เห็นเงียบๆกันไปทุกเรื่องเงียบๆทุกเรื่อง นี่มาล่าสุดนี่ เห็นว่าทนายโนบิก็จะเข้าไปแจ้งความอีก แจ้งความคนไหนไม่รู้นี่ นี่เรื่องใหม่ล่าสุดเลย ทนายโนบิ ไปแจ้งความไว้เรื่องที่ว่า เก่าๆนิดๆหน่อยๆนะ หาว่าทนายโนบิเนี่ย ทิ้งลูกความบ้างอะไรบ้างอ่ะเอาเอาเงินเข้ามาแล้วแล้วไม่ว่าความให้ประมาณนั้นแหละนะเนี่ยปิดตูก็ขอไปด้วยนี่เมื่อคืนก็ทนายโนบิก็เข้ามาในช่องของ น้องตั้มเขาอันนี้เดี๋ยวก็เข้าไปด้วย เข้าไปช่วยน้องตั้ม ว่าจะขึ้นในเด็กขึ้นไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูจะแก้ไขกันแก้ไขที่น้าเดชเนี่ยไม่รู้ยังไงขึ้นไม่ได้ หลายคนมีน้อง 10G ด้วยอ่าน้อง 10G น้อง 10G ทนายโนบิ อ่าน้องแสวงน้องแสวงไง รันรันอ่าแล้วก็มี ปานุยปานุยอ่า น้องปานุยน้องปานุยปานุยก็เข้ามาด้วย อ่าเรียกว่าสปากาแฟกันอ่าสปากาแฟ ก็ว่ากันไปนะว่ากันไปเรื่องคดีน้องชมพู่นี่ก็เห็น ทนายเดชาพี่เดชาบอกว่า หลักฐานแน่น หลักฐานมัดแน่น แน่นยิ่งกว่า มัดตาถังอีกว่างั้น <laughs> พี่เดชาว่างั้นนะ คิดว่าไม่รอดเรื่องนี้ไม่ว่าไม่รอด ต้องดูกันต้องดูกันต้องดูกันไป ไม่น่าจะยาวอ่ะไม่น่าจะยาวเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยเพราะว่าหลักฐานมัดแน่นแต่เรื่องของ ใครจะพูดยังไงก็ก็ว่ากันไปเรื่องของโซเชียลก็ว่ากันไป แต่เรื่องของ พยานหลักฐานเรื่องของตำรวจก็ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่าก็อีกเรื่องหนึ่งเขาก็ดำเนินคดีกันไปก็คดีก็ คือมาปีกว่าแล้วแหละคือมาปีกว่าแล้วคดีน้องชมพู่นี่คือมาปีกว่าแล้วก็ ยังเงียบๆกันอยู่ไม่รู้ว่า น่าจะสิ้นเดือนนี้ หรือน่าจะไม่ถึง คงไม่ถึงปลายเดือนนี้เพราะเวลามันกำหนด กำหนดว่าต้องกี่วันประมาณนั้นเนี่ยหลังจากที่ว่าเขาออกหมาย ออกมาจากตั้งแต่วันที่วันที่หนึ่งหนึ่งมิถุนาแล้วนั่นแหละมากี่วันจึงจะ คดีมันจะไปถึงอัยการแล้วขึ้นศาลก็ว่าไปส่วนพอยิ่งจะไปถึงวัน วันขึ้นศาลเมื่อไหร่ก็หนาวหนาวกันเนี่ยหนาวหนาวกันนะเออหนาวหนาวกัน คนที่อยู่ เป็นผู้ต้องหาก็ อยู่กันไม่ติดอ่าอยู่กันไม่ติด เพราะว่าหลักฐานมันมัดแน่นอ่ามัดแน่น ในคดีนี้มัดแน่น ส่วนคนที่อยู่ที่นั่น ก็บางคนก็ก็รู้รู้ว่ามันเป็นยังไง รู้ว่าเป็นยังไง บางคนก็รู้แต่ว่าเข้าไป อ่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายเข้าไปไปอยู่ไปกินที่นั่น เหมือนกับว่าเป็นที่ทำงานกันเลยเหมือนเป็นที่ทำงานกันเลยไม่ต้องไปทำมาหากินที่ไหนแล้วเอากันที่นั่นเลยตั้งหลักที่นั่นเป็นที่ทำมาหากินกันเลย เออ หลังจากคดีน้องเสียแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อะไร เข้ามาหาผลประโยชน์ มากมายเลย จากการเสียชีวิตของ ของเด็กคนคนหนึ่งน่าดู น่าดู ส่วนพ่อแม่เขาก็ทำมาหากินตามปกติไม่ได้มาออกมาเที่ยวเล่าเที่ยวไล่อะไรไม่มีเลยดูนี่แต่คนที่ อ่า เป็นผู้ต้องสงสัย กลับมาเที่ยว พาดพิงบ้างหานู่นนี่นั่นมาแล้ว เอฟ ซี อะไร ทั่วไปหมดไม่รู้อยู่ไหนตัวอยู่ไหน กล่าวหา ฝ่าย แม่ แม่น้อง ว่าเป็น นั่นบ้างไหนบ้างใส่ความใส่ร้ายกันแบบน่าเกลียด พูดแบบน่าเกลียดมากทั้งทั้งที่เราไม่เคยมีต่างคนต่างพูดง่ายๆต่างไม่เคยมี เรื่องบาดหมางอะไรมาก่อนที่มาใส่ความใส่ร้ายไม่รู้ว่าได้ผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าที่ที่ออกมาพูดมาคุยแบบนี้ยิงกันเรื่องคดีมันก็ให้เป็นไปตามคดีของรูปคดีของเขา เราไม่รู้เราก็อย่าไปคุยไปพูดเหมือนณเดชน์ก็ ณเดชน์ก็เดินตามหลังตำรวจเหมือนกันเออเดินตามหลังตำรวจตำรวจเขาว่าเอออย่างนี้อย่างนี้ณเดชน์ก็เออ อ่าโอเค เดินเดินเดินตามหลังตำรวจแต่ไม่ใช่ว่าณเดชน์จะไปรู้ทุกอย่างณเดชน์ก็ไม่ได้รู้หมดบางอย่างณเดชน์ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนี่พูดตรงไปตรงมา เออณเดชน์ก็เดินตามหลังตำรวจไม่ใช่ว่าเดินนำหน้าตำรวจไม่ใช่ แต่ตำรวจก็บอกว่าคนนี้เป็นผู้ที่ต้องสงสัยณเดชน์ก็เออณเดชน์ก็ฟังตำรวจได้ก่อนเออประมาณนั้นแหละ อืม แต่คนอื่นๆเนี่ยที่อยู่กันห่างไกลบางคนอยู่ถึงต่างประเทศ อยู่ถึงต่างประเทศ พูดเหมือนว่าอยู่ในเหตุการณ์เอง ไม่ผิดบ้างอย่างงู้นอย่างนี้บ้าง หาว่าผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาไม่ผิดบ้างไงบ้างบริสุทธิ์บ้างไงบ้างจับแพะบ้าง ก็เรื่องนั้นก็ ให้ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่เขาคุณรู้ยิ่งกว่าอะไรได้อีกบางคนอยู่ต่างประเทศรู้หมด มันณเดชน์พูดณเดชน์บอกณเดชน์ก็ไม่ใช่ว่ารู้ทั้งหมดนะ ไอ้ที่ณเดชน์ อ่าณเดชน์ก็ออกมาคุยตามหลังของเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอ่ามาวิเคราะห์กัน ตามเหตุตามผล อ่า ไม่ใช่ว่า ถ้า ผู้ต้องหาไม่ผิด ยืนยันบางคนบอกไม่ผิดไม่ผิดถ้าผิดแล้วเดี๋ยวบางคนบอกว่าอุ้ยถ้าผิดแล้วจะผูกคอตายมั้งไงบ้าง ก็ว่ากันไปอย่าเพิ่งผูกก่อน <laughs> เอาให้มันจบเรื่องก่อน ข่าวก็ว่ากันนะบางคนก็ว่าโอ้ยถ้า ถ้าผู้ต้องหาผิดนี่โอ้โหจะจะผูกคอตายเลย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะ ทำอย่างนั้นไม่ได้นะเอออย่าจะไปทำไม่ได้ <laughs> เห็นใจจริงๆเลยเออ เราเป็นผู้ดูอยู่ข้างนอกอย่าไปคิดอะไรมากเออคดีมีเยอะแยะในตั้งในประเทศต่างประเทศ ในบ้านเราก็มีเยอะแยะ คดี มันมีให้เราได้รู้ได้เห็นกันเยอะแยะมากมายนี่ล่าสุดนี่ก็คดีของน้องพิมพ์อีกเห็นไหม ก็ไม่พูดถึงไอ้นั้นก็ว่านไปนะ คดีของน้องพิมพ์ ที่ โดนมีดแทงมันยี่สิบกว่าแผลนี่พูดถึงคดีน้องของน้องพิมพ์นะ ก็บางคนก็มาให้กำลังใจผู้ที่ผู้ที่ทำร้ายน้องพิมพ์อีกเนี่ยเห็นไหม มันเป็นวัฒนธรรมกันไปแล้วหรือเป็นไงไม่รู้นะเออ ก็ปล่อยไปเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาเออเราก็ ให้กำลังใจผู้ที่สูญเสียผู้ที่เสียหายยังไงก็ว่าไปตามกระบวนการของ กฎหมาย อ่า แต่ก็ถ้าเรื่องบลัส ที่ ที่หน้าบ้าน หน้าลานพญานาคแต่ว่ามันไม่มี ไม่ต้องไปตกใจเรื่องบลัสบลัสไม่มี คิดไปเองมโนกันไปเองอ๋อ อ๋อณเดชน์ก็พาเรื่องเรานี่มาขวากันนานๆณเดชน์ก็จะเข้ามาสักทีนึง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์นะณเดชน์ก็ เรื่อยๆมาเรียงๆของณเดชน์ นี่ณเดชน์ก็ ฝากให้เพียงเท่านี้ส่วนวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันวันที่สิบ สิบเอ็ดเหรอสิบสอง วันพรุ่งนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้พี่พี่อัจฉริยะมา มาไลฟ์สดที่ช่องของ อ่า พี่เดชาอ่า น่าจะมี แฟนคลับเข้ามาดูเยอะแยะมากมายนะลองเข้ามาดูว่าจะมาพี่ เดชพี่อัจฉริยะมาคุยเรื่องอะไรบ้างลองเข้ามาดูกัน นะรู้สึกว่าจะวัน วันพฤหัสนี่แหละรู้สึกว่าวันพฤหัสนะวันพฤหัสวันพฤหัสพรุ่งนี้ ก็นายเดชก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมนะเดชก็ขอฝากไว้ด้วย นะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ถ้าณเดชน์พูดพลาด พูดผิดประการใดณเดชน์ก็ขอไปด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ